มาติดตามร้องทุกข์กับบรรจงนะครับนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้าน เรื่องที่ไม่รับความเป็นธรรม วันนี้ครับมีชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลเชียงรากน้อย อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร้องทุกข์บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือมาขุดหลุมลึกกว่า 3 เมตร แล้วก็ไม่มีการติดป้ายสัญญาณเตือนใดๆนะครับทำให้รถเนี่ยตกหลุมรายวันเลยนะครับ โดยเฉพาะรถเล็กๆ จนเป็นปัญหาซ้ำซากอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแก้ไขปัญหานี้ วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบฮะติดตามกับคุณเนยณัชนิตครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านในพื้นที่สะท้อนปัญหามาค่ะเรื่องของโครงการการวางท่อประปาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังนะคะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ตรงนี้เนี่ยมีการขุดลึกหลุมลึกลงไปนะคะไม่ต่ำกว่า2เมตรแน่นอนว่าสิ่งที่ชาวบ้านสะท้อนก็คือเกิดอุบัติเหตุรายวันตั้งแต่ทำงานมาไม่ถึง2สัปดาห์เกิดอุบัติเหตุไปแล้ว4ครั้งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว1รายนะคะเขาบอกว่าขี่มาตอนกลางคืนเนี่ยตอนแรก barrier ไม่ได้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ มองไม่เห็นอย่างชัดเจนไม่มีการติดไฟไม่มีการติดป้ายเตือนจุดก่อสร้างอย่างชัดเจนนี่คือสิ่งที่เขาเดือดร้อนกันมากเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทางฝั่งของชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
เส้นเนี้ยไฟเนี่ยจะห่างมันจะมืดครับ แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยคือ ไซต์งานเปิดหน้าหลุม เพื่อจะทำท่อประปาครับ แล้วก็
ค่ะ
แต่อันนี้คือเขากลบไปบ้างบางส่วน ที่จริงแล้วมันจะ ไม่ได้กลบ แล้วก็ไม่ได้มีอะไร ตรงนี้มี4เคสครับทั้ง2หน่วยงานเลย ของผมมี2หน่วยงานก็คือช่วยกันทำคนละวันเงี้ยจะมีอยู่หนักๆเลย4เคสครับ แล้วก็ที่เหลือเล็กๆน้อยๆคือกลับบ้านได้ทำแผลอะไรอย่างงี้ประมาณนึงครับ barrier เป็น barrier พลาสติกครับ ไม่ได้ใส่น้ำแล้วถามว่าเกิดเหตุจริงๆแล้วชน barrier ล้ม คนก็ตกไปข้างล่างได้ครับ ผมว่าหนึ่งเลยอ่ะขอสัญญาณไฟเนี่ยชัดเจน ด้านหน้าเนี่ยขอให้เป็น barrier ปูนนะครับ มากั้นถามอย่างน้อยเกิดอุบัติเหตุ ชน barrier ปูนบาดเจ็บยังอยู่ด้านบนรับการช่วยเหลือได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยครับไม่มีใครเห็นครับ
วันที่เกิดเหตุอะวันที่เกิดเหตุอะ ป้ายเนี้ย ป้ายข้างด้านหลังพี่เนี่ย
ค่ะ
ไม่เปิดไฟไม่มีสัญญาณไฟอะไรเลย
ก็คือมองไม่เห็น
ใช่ไม่ก็คือวันนั้นอะผมถามผู้ที่ประสบเหตุอะวันที่ผมไปส่งโรงพยาบาลกับเขาอะ ผมถามพี่บอกพี่ลงไปได้ไงเขาบอกว่าเขามองไม่เห็นแล้วป้ายอันเนี้ย ลงไปอยู่ข้างล่างเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้ฟ้าดูหรืออะไรนะ บ่อยครับบ่อย ส่วนมากก็จะมอไซค์นะครับ เพราะส่วนมากคนงานเขาก็จะรีบไปเข้างาน อยากให้มันแบบว่าแบบบ่งบอกเด่นชัดอะพี่ว่าข้างหน้ามีเขตก่อสร้างอะ เพราะถ้าไม่งั้นก็อุบัติเหตุก็ทุกวันนะพี่ ฝากรายการบรรจงชงข่าวครับก็ ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะพี่ว่า ให้มาช่วยดูแลหน่อยครับ
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงสอบถามไปยังนายอภิสิทธิ์อัครวันธนกุลนายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากน้อยให้ข้อมูลว่าโครงการการวางท่อประปาแบบยิงท่อลอดถนนเป็นโครงการของการประปาส่วนภูมิภาคซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการมาขออนุญาตกับทางเทศบาลในส่วนของการดำเนินงานนั้นจะต้องขุดหลุมลึกประมาณ3เมตรเพื่อฝังท่อประปาทุกๆ200เมตรตลอดเส้นทางตั้งแต่สถานีรถไฟเชียงรากน้อยไปจนถึงวัดธรรมนาวารวมระยะทางประมาณเกือบ3กิโลเมตรแต่ในระหว่างที่ผู้รับเหมาทำงานนั้นชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียนผ่านทางเทศบาลถึงปัญหาอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ตกหลุมบ่อยครั้งผลมาจากการก่อสร้างที่ไม่มีสัญญาณเตือนทั้งป้ายเตือนรวมถึงไฟเตือนที่ชัดเจนซึ่งอาจจะมาจากความประมาทของผู้รับเหมาซึ่งสิ่งที่ทางเทศบาลดำเนินการได้คือขณะนี้ประสานไปยังการประปาส่วนภูมิภาคให้กำชับผู้รับเหมาให้นำป้ายรวมถึงสัญญาณไฟมาติดเตือนผู้สัญจรให้ชัดเจนเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยค่ะ ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงนะคะเราประสานไปยังการประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็ขณะนี้ทราบเรื่องแล้วนะคะว่าเกิดปัญหาจุดนี้ซ้ำซากและนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประสานหน่วยงานในพื้นที่รวมไปถึงผู้รับเหมาด้วยนะคะให้ดำเนินการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ barrier ที่อาจจะมีความแข็งแรงมากกว่านี้หรือว่าป้ายเตือนอย่างชัดเจนแล้วก็สัญญาณไฟอย่างชัดเจนเพราะเห็นชาวบ้านสะท้อนค่ะว่า อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไฟนี้บางครั้งก็ไม่ติดนะคะในหลายๆ ครั้งเขาขี่มาด้วยตอนกลางคืนเนี่ยก็มองไม่เห็นอย่างไรก็ตามฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะข่าว เวิร์คพอยท์ ช่วยคนไทยและไขความจริงเกียรติศรีน้อยถ่ายภาพณัฐชนิดเทียนน้อยรายงานสนับสนุนการรายงานโดย AIS 5G ค่ะ
ช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงคุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่งข้อมูลรายละเอียดหลักฐานมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้ามาที่หน้าแฟนเพจร้องทุกข์กับบรรจงนะครับ ใครทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้